วันนี้เวลา16นาฬิก30นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรากิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริีสิริพัฒมหาวชรราชดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า,ฟา,ฮา,ฮาสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังวัดราชาบาพิธสถิตมหาศีมารามเขตพระนครซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชการโอกาสนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้และทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบังเพ็นพระราชกุศลถวายภาพพระกฐถินประจำปี2563ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากพนักงานสุพรรณทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสงใกล้สมเด็จพระอริยะวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมสังวานนพรัตน ทรงเกี่ยวตะขอสังวันนพรัตน์ที่พระปริศสดางพระพุทธอังคีรถพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสสุพมงคลสมัยสมโพธ1 5นปีวัดราชบพิษสถิตมหาศีมาราม22มกราคม2563 โดยเป็นสร้อยสังวานทองคําประกอบด้วยรัตนชาติ9้าชนิดตามตํารานกพร,รัตรวม36ดอกมีอักษรพระประมพิไทยวปรสลักที่ข้อต่อดวงรัตนประจําสังวานแต่ละดวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยแบบด้วยพระองค์เองและเป็นการถวายเครื่องราชอิสริยาพรณ์เป็นอั ันเป็นโบราณมงคลนพร,รัตน์ราชวราภร์เต็มสำรับอย่างเครื่องต้นของพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบด้วยสายสะพายดวงห้อยดาราและพระมหาสังวานแด่พระพุทธรูปสำคัญเป็นครั้งแรกอันเป็นพระราชศรัทธ,ธาในพระบวรพุทธศาสนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพุทธศาสนูปรพกแล้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7กับพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7และพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่9 จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักสู่พระประธานทรงว่าณโมตัสะจบสามผลทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิ ปาติโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกระถินกรรมแล้วส่งจุดทุกเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วาดวาสโนพระราชาอุปัฏฐายาจารย์แล้วส่งทอดพระไต่สิบไตรบนพระภูษาโยงที่อาจสงพระสงฆ์สิบรูปสดับประกอนเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองพระพระกฐถินท่งหลัง ทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเวลา17นาฬิกา26นาทีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกทินประจำปีพุทธาาศักราช2563ณวัดพระเชษตุพลวิมลมังคลารามหรือวัดโพโเขตพระนครซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชการพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ในการนี้ทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราช ทั้งนี้ประเพณีการทอดกระถินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธ,ธากาลที่พุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราชโดยมีกำหนดระยะเวลาถวายเพียงหนึ่งเดือนหลังจากวันออกพรรษา โดยในการถวายภาพพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเรียกว่าพระกฐินหลวงซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายภาพพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ไปถวายภาพพระกฐินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสำคัญ ปัจจุบันมีจำนวน16พระอารามคือในกรุงเทพมหานคร12พระอารามได้แก่วัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามวัดสุทศน์เทพวรารามวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามวัดราชประดิษฐสถิตมหาศีมารามวัดราชาธิวาสวัดมกุฏกษัตริยารามวัดเทพสรินทราวาสวัดเบญจมบพิษดุสิตวนารามวัดราชโอรสารามวัดมหาธาตุยู วราชรังสริดวัดอรุณราชวรารามและในต่างจังหวัดสี่พระอารามได้แก่วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดพระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกส่วนพระกฐถินพระราชทานเป็นพระกฐถินที่พระมหากษัตริย์พระราชทานภาพพระกฐถินและเครื่องบริวารพระกฐถินแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงนอกเหนือจากพระอารามหลวง16พระอารามดังกล่าว